ไส้ดีบอกต่อบ่ล้องบ่หูกากถั่วเหลือง กากแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กินแล้วอ้วนดีผิวพรรณงาม เป็นสัตว์ไว้ผสมติดง่าย ต้องกากถั่วเหลือง กากถั่วเหลือง ตาคุ้ยขี้กัน ตาคุ้ยขี้กัน
สวัสดีครับผมโดนะครับราเมศน้ำวิสัยครับ
ไอ้ไปเห็นควายตัวนี้อยู่ใสไอ้คือใหญ่มักเพิ่นครับ
ควายตัวนี้เห็นอยู่ใจแสวงฟาร์มครับอยู่น้ำเสียอุ่นน้ำพี่อุ่นนะครับ
ครับผมอยู่กับไออุ่นเนาะ
ครับ
อยู่ทางจังหวัดสายนี่แต่ว่าควายตัวนี้นี่เป็นลูกของเจ้าบิ๊กเบิร์ดช่างทองฟาร์ม
ใช่ครับผสมจริงครับตัวนี้ผสมจริงอยู่ที่ใจแสวงฟาร์มตอนนั้นเนาะตอนนั้นบิ๊กเบิร์ดอยู่ใจแสวงฟาร์มนะครับ
ครับผมลักษณะเด่นของเจ้าเทพไมตรีนะครับพี่น้องที่คู่วุฒิเบิงโดยสายตาคู่วุฒิเองนะครับพี่น้องก็คือเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างนี่ใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นควายสายอุทัยที่เนื้อหนังนี่มาเต็มเลย
ครับผม
เนาะไอ้เนาะ
ก็เป็นอุทัยที่ ที่บอแมนมาตาโค้งกรนะครับ
ครับผม
ของเทพไมตรีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องมือนี้นะครับผมคูดมากไก่แจ็คหน่อยนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับที่น่าติดตามมากนะครับพี่น้องเพราะว่ามีควายหน่อยหลุบรอหนึ่งโตนะครับพี่น้องครับที่กำลังเฉิดฉายเลยมาแรกนะครับพี่น้อง บี เอฟ ซี หลายก่อนอื่นนะครับผมก่อนสิไปหนามาหลังเนาะให้ไอ้นะครับผมแนะนำตัวพี่น้องห้าหูจักนะครับผมไอ้ครับ
สวัสดีครับผมโดนะครับราเมศน้ำวิสัยครับ
ไอโดเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมแล้วกับพี่ดัก
ครับ
นะครับผมเป็นพี่กับน้องนะครับพี่น้องครับเลี้ยงควายอยู่ที่พี่กัดบริห้าอยู่ใส่ไอโด
ครับผม พิกัดตรงนี้อยู่ บ้านโคกกลางครับตำบลหน้าม่วงอำเภอกิ่งประจักษ์ ศิลปาคมครับจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมขึ้นจังหวัดอุดรธานีแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผมอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มไอ้ก็ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องเฮาเขาเยี่ยมชมอยู่นะครับเนาะ
ครับผม ครับผมอยู่ฟาร์มกับเปิดตลอดครับ ตอนกลางวันนะครับกลับมาได้ตลอด
ครับผมเฮาเฮาจับ จี พี เอส มาเลยเลยบ่ครับไอ้
จับ จี พี เอส มาได้เลยครับพิมพ์เข้าไปในเพจก็ได้ครับราเมศฟาร์มกับตามมุดเลยครับ
ครับผมราเมศฟาร์มครับผมนี่ก็คือช่องทางนะครับพี่น้องครับในการที่พี่น้องเฮาสิติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมก็คือผ่าน Facebook หรือว่าเพจเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เพจของเฮาก็คือ
ราเมศฟาร์มครับ
ราเมศฟาร์มนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเฮากดติดตามเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมไอ้ครับปกติแล้วนี่ไอ้เห็นงานอย่างน้องคือจังได๋มาเลี้ยงควายครับผมเว้าสุพีสุน้องเอาฟังแน่
โอ้ตะกี้กะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละครับ กะเลี้ยงควายมาตา ตาหน่อยแหละครับเห็นเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงก็เลย ไปเบิ่งนะครับก็เลยเห็นเราอยากได้นะครับ
ครับผม บอกง่ายๆว่าก็เคยเลี้ยงมาแต่น้อยแล้วเนาะ
ครับ
นะครับผมแต่ว่าก็เป็นควายแบบบ้านๆเฮาบ่าย
ครับผม
บ้านนี้ที่นี่ก็เลยอยากพัฒนาก็เลยมาเลี้ยงควายงามเลย
ครับเห็นของเพิ่นก็อยากได้ควายใหญ่ๆมามาเลี้ยงนะครับเห็น หลายๆตัวก็เห็นเรามักนะครับ
ครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นครูบาอาจารย์คือกันนะครับผมเพิ่นเกษียณนั่นบ่าย
ครับผม ครับ
มีโอกาสได้โซกันพี่น้องครับพ่อเพิ่นเกษียณบาดที่นี่กับไอโดก็เลยอยากซื้อควายนะครับผมมาให้พ่อให้แม่นี่เลี้ยงถ่ายอยู่บ้านหน่อยเนาะ
ครับ
นะครับผมปกติไอ้ก็เห็นงานประจำอยู่แล้วอยู่อยู่กรุงเทพหน่อยเนาะ
ครับผม
ธุรกิจเล็กๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่คือว่าคือสิบ่เล็กดอกกาซื้อควายใหญ่ปานนี้พี่น้อง <laughs> นะครับผม
เดี๋ยวอยู่
บาดที่นี่ไอ้ครับไอ้ไปเห็นควายตัวนี้อยู่ใส่ไอ้คือใหญ่มักเพิ่นครับ
อ่าควายตัวนี้เห็นอยู่ใจแสวงฟาร์มครับอยู่น้ำเสียอุ่นน้ำพี่อุ่นนะครับ
ครับผมอยู่กับไออุ่นเนาะ
ครับ
อยู่ทางจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผม
นะครับผมไอครับเจ้านี่เพิ่นซื้อว่าจังไหนไอ
ควายตัวนี้ซื้อเทพไมตรีครับเทพไมตรี
เท เทพไม่ตีเป็นลูกของพอ
ครับ ลูกบิ๊กเบิร์ดครับลูกบิ๊กเบิร์ด
เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดแม่เขาล่ะครับ
แม่เขาเป็นแม่หางคดมาริสาฟาร์ม
โอ้
ครับ
แสดงว่าเจ้าเทพไม่ตีนี่มีศักดิ์เป็นน้องของเจ้าบิ๊กมีน
ครับน้องน้องน้องเจ้าบิ๊กมีนน้องเจ้าสิงหา ของมาริสาฟาร์มครับ
โอ้ แสดงว่าควายตัวนี้นี่เป็นควายที่มากด้วยพันธุกรรมเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าไล่ตั้งแต่รุ่นปูเพิ่นไอ้ไล่สุพีสุน้องเขาฟังแน่
อ่าสันไล่ไปทางปูนะครับทางปูเพิ่นกะ พ่อเพิ่นเป็นลูก บิ๊กเบิร์ดของช่างท่องฟาร์มนะครับ ปูเพิ่นเป็น เป็นเงินอุทัยนะครับบิ๊กเบิร์ดเป็นลูกเงินอุทัยนะครับ
ครับ
อันนี้พิธีประกันได้ผมกะรับฟังมาจากขาเจ้ามาให้กันเนาะครับ
ครับผมว่าเป็นยังไงครับ
ครับผมส่วนส่วนทางทางสายแม่เพิ่นนี่เป็นแม่หางคดนะครับแม่หางคดนี่อยู่มาริสาฟาร์มเป็นลูก เอ้ยเป็นถ้านับเป็นตานี่เป็นสายท่องสุกนะครับท่องสุกหรือเจ้าเปี่ยวใหญ่นะครับ
ครับผม
อันนี้พิธีประการได้ผมกะขาเจ้าเว้ามากสิเนาะครับผมกะเว้าน้ำเพิ่น
บ่ไอแต่ว่าไอเว้ามานี่ผมก็ฟังเบิ่งอยู่ก็ถือว่าถือ
ครับ
เพราะว่าไล่จากสายไปแล้วคันถ้าเป็นปูก็คือเป็นสายของอ่า
เงินอุทัย
เงินอุทัยนะครับผมกับเป็นสุดยอดนะครับผมในการที่ส่งลูกขันเทพเลยนะครับคือเจ้าเงินอุทัยเพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานนี่ส่งลูกอุตลุดมาเลย
ครับผม ครับ
นะครับผมหาตัวผาดยาก
ครับผม
เพราะว่าก็คือเป็นข้วยที่อยู่ข้องจิตข้องใจพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะ
ครับ
นะครับนี่คือต้นสายของเจ้าเทพไมตรีนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับพี่น้องเจ้าเทพไมตรีเฮานี่ก็อายุหลายปานใดละไอครับ
ครับ ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเทพไมตรีนี่เกิดหนึ่งตุลานะครับหกสี่
ครับผม
ถ้าถ้าผมไล่เนาะจักจักผิดจักถือเนาะผมไล่มันกับตอนนี้มันได้ปีหนึ่งปีเก้าเดือนสิบสี่วัน
ปาดข้วยหนึ่งปีกับเก้าเดือน
ครับ กะถ้านับไปถึงวันที่หนึ่งตุลานี่สิเป็นสองปีของเขานะครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ยพี่น้องอ่อนซ่อนเนาะ ข้วยบ่ทันได้หอดสองปีไอ้จุงว่นนี่เพิ่นยางเลยก็ได้ครับ
ครับผม เอาวนวนอ
จุงว่นยางเลยก็ได้ครับข้วยสองปีซ้ำนี่ว่าที่พีบัดตัวสี่ห้าปีนี่สิบ่ออกง่วงคือสร้างนี่บ่ฮือ
ครับ <laughs> ก็เอามาเลี้ยงก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นไว้ครับตามตามที่เลี้ยงมากอะเด้
จนว่าได้มั่งซ่องไม่พุ่นละวะตี
ก็เฮ็ดซ่องเพื่อไว้อะเพื่อไว้เพื่อไว้ที่ได้มากนี่ดอกแต่ว่าบ่คิดว่าสิได้มากไว้ปานนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
บอกยังไงว่าไอเอามาเลี้ยงเนี่ยกับพิษหูพิษตาขึ้นเลยเห็นบ่ครับไอเอาไว้ทั้งหน้าเลยก็ได้ครับอาจัดท่าเลยครับผมสวยๆ
ก็ได้เฮ็ดซ่องใหม่อะครับภายในเดือนเดือนนึงกับสิหามื้อได้เฮ็ดซ่องใหม่ครับ
โอ้ย แต่ว่าข่วยเนาะ
ทางทางไหน
บุ้ย พี่น้องเอ้ยเจ้าเทพไมตรีนะครับผมเป็นน้องของเจ้าบิ๊กมีน
ครับ
บิ๊กมีนนี่อยู่น้ำกุสุมาฟาร์มนะครับผมแล้วก็เป็นบิ๊กมีนนี่ก็เป็นน้องของเจ้าสิงหาสิงหานี่อยู่ฟาร์มไหนก็ฮือ
แม่นครับ สิงหานี่อยู่มาริสาฟาร์มครับ
มาลิสาฟาร์มนะครับผมพี่น้องครับมีศักดิ์เป็น ลูกของเมหางคด
ใช่ครับ
แต่ว่าเราสายนี่แต่ว่าควายตัวนี้นี่เป็นลูกของเจ้าบิ๊กเบิร์ดช่างทองฟาร์ม
ใช่ครับผสมจริงครับตัวนี้ผสมจริงอยู่ที่ใจแสวงฟาร์มตอนนั้นเนาะตอนนั้นบิ๊กเบิร์ดอยู่ใจแสวงฟาร์มนะครับ
ครับผม เกิดจากการผสมจริงเลย
ครับ
พี่น้องครับ ครูบุตรขออนุญาตบอกพี่น้องเขาแบบนี้นะครับผมเจ้าเทพไมตรีนี่เป็นควายที่มากโดยพันธุกรรมแล้วยังไม่มีใครนะครับพี่น้องครับได้มีโอกาส มาทายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับผมควรสู้มาพี่น้องเขาเบิ่งคักๆนะครับผมว่าความใหญ่ความอลังการนะครับของพี่น้องของเจ้าไมตรีเทพไมตรีบ่ว่าสิเป็นทางกระดานเขาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เป็นเป็นจังสีแต่หน่อยเลยบ่อ้าย
กะกระดานเขากับมามาแต่หน่อยเลยครับ กระดานเขาแล้วก็ ขานะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมผมเป็นคนมักเขามักขานะครับ <laughs> แล้วก็มักหนาหน้าตาเพื่อนแน่แหละครับ
ครับผม อู้ แต่ว่าเบิ่งจากสีพี่น้องออนซ่อนนะครับผมฝากพี่น้องเข้าติดตามนะครับพี่น้องครับเพราะว่าไอโดสูงเท่าไหร่ไอโดครับ
ผมสูงร้อยแปดสิบสองครับ
ไอโดสูงร้อยแปดสิบสองนะครับผมไอดักเลยครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ไอดักร้อยเจ็ดสิบห้าพี่น้องมีแต่ผู้สูงสูงไปยืนข้างคุ้ยถ้าหาคู่คู่ไปยืนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคุ้ยนี่ตัวทอนกขุมเลยได้พี่น้องพอมีแต่ผู้ใหญ่ๆอ่ะนะ
ครับ
โอ้ยตอนนี้อายุกะสิเข้าสองปี
อีกอีกสามเดือนครับที่เขาสองปี
อีกสามเดือนเข้าสองปี
ครับ
ด้วยความสูงหลายปันใดอ้าย
ความสูงนี่บ่บ่ได้วัดจักเที่ยเลยครับเพราะว่า เอามากกับบ่ได้ จังใดล่ะบ่ได้วัดเลย
อืม แต่ว่าตามสายตาที่ผมเบิงเบิงแล้วนี่มันก็สิ
เพราะว่ามัน
ร้อยสี่กว่าพุ่นละ
ครับ
สิยังยังครับไปหาร้อยห้าสิบพุ่นบ่จักตีเนาะไอ้ครับไอ้ได้มีโอกาสเอาไปยังสนามใส่ยักเทือละไปครับ
ยังครับยังบ่ทันได้ไปสนามเลยครับ
เอ้าแล้วแล้วเจ้าเทพไมตรีเฮ้านี่ครับผมตอนนี้ประจำอยู่ที่ฟาร์ม
ราเมศฟาร์มครับ
ลาเมศฟาร์มนะครับผมทางแจนอุดรเพิ่นว่าอยู่น้ำเฮ้าได้ดนบ่ได้ละไอ้
อุดรธานี มาอยู่ได้เดือนครึ่งแล้วครับ เดือนหนึ่งกับอีกสิบห้ามื้อ
โอ้ไอ้เพิ่งได้ไอ้เพิ่งแบ่งปันมาเป็นบ่ครับนี่
อ่าตามจริงแล้วแบ่งพี่อุ่นมาตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่นได้ ถ้าผมจำบ่ผิดก็ประมาณ สิบสามเดือนแล้วครับสิบสาม สิบสี่เดือน
ครับผม
แต่ว่าก็ฝากฝากคนไปก่อนนะครับตอนนั้นยังบ่ทันได้พร้อม
อ๋อ
ก็เพิ่งก็เพิ่งส่งมอบกันอยู่งาน อยู่งานหนองบัวนะครับงานหนองบัวแล้วก็
ครับ
ฝากเพิ่นไว้ก็จนฮอด สองเดือนก่อนละครับเพิ่งเพิ่งมาเออเดือนก่อน
ครับผมก็เฮาก็เว้าง่ายๆว่าเฮาฝากไว้ก่อนให้เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดต้นเฮ็ดโตให้ซะก่อนเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมแล้วคอกแล้วเอ้ยเฮาก็จังค่อยเอาเข้าคอกเฮา
ครับผม
นะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีหน่อยเนาะเฮาได้เปิดโอกาสให้ได้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักอีกคอกหนึ่งก็คือราเมศ
ครับ
ราเมศฟาร์ม
ครับผมราเมศฟาร์มอุดรธานีครับ
นะครับผมพี่น้องครับอยู่ทางจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ราเมศได้เนาะ
ครับ
<laughs> คืออย่าวุ่นเบาหลงนะครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องเฮานะครับผมติดตามเจ้าเทพไมตรีนะครับพี่น้องซึ่งเป็นควายที่มากด้วยพันธุกรรมอีหลีทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นเลยนะครับผมเป็นควายที่มีชื่อเสียง
ครับ
แล้วก็อยู่ในแนวหน้าของประเทศไทยเลยทุกโตนะครับพี่น้องครับที่เป็นอ้ายเป็นไส้เพิ่นหลายๆคนก็สิฮู้จักดีนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมลักษณะเด่นของเจ้าเทพไมตรีนะครับพี่น้องที่ครูวุฒิเบิงโดยสายตาครูวุฒิเองนะครับพี่น้องก็คือเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างนี่ใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นควายสายอุทัยที่เนื้อหนังนี่มาเต็มเลย
ครับผม
เนาะไอ้เนาะ
ก็เป็นอุทัยที่ ที่บ่แม่นมาตาโค้งก่อนนะครับ
ครับผม
ของเทพไมตรีนะครับกระตำก็อยากให้มาเบิ่งตัวจริงเพื่อนนะครับก่อนก่อนที่พี่น้องจะ จะจะว่าจังไดล่ะก่อนที่พี่น้องจะจะเบิ่งนะครับก็อยากให้เบิ่งตัวจริง
ก็สิว่างามบ่งามบ่ติ
ครับผมผมก็บ่กล้าเว้าคือกัน
ก็สิว่างามแพงหลายก็สิว่าย่องของเจ้าของบ่ติเอาเจ้าอย่าว่างามต่อพี่ให้ข่อยย่องผู้เดียวกับพ่อล่ะคันเขาให้เขาสิมาให้กูวุฒิพี่ละ
ครับ ครับผม
<laughs> นะครับผมบาทที่นี่นะครับไอ้ครับในอนาคตต่อไปนะครับนอกปัญหา เจ้านะครับผมเทพไมตรีเฮานี่ในอายุอานามเดี๋ยวเฮาก็สิเปิดให้พี่น้องเฮาผสมไว้บ่ไอ้ครับมีโครงการต่อไปบ่
ครับกะสิอนาคตกะสิเปิดผสมจริงนะครับผสมจริงแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม มันก็ที่ว่าง่ายๆกับมันก็ลอยเสื่องไปแน่แหละครับ
ครับผม
ครับกะกะกะถึงมีผสมไปในคอกไปแน่ กะติดลูกไปแล้วครับติดลูกไปแล้ว
ครับ
กับ มันกับควายน้อยอยู่เนาะแต่ว่ามันจังใดล่ะมันกับธรรมชาติมันกับมันกับลอยเสื่องกัน
ง่ายยศเว้าตั้งแต่คุ้ยภาษาคนก็ยังบ่ได้เรียกอายุ <laughs> นะครับพี่น้อง
ครับ กะ กะติดลูก
สิว่าจังใดเนาะพี่
ก็อยู่น้ำอยู่น้ำพี่อุ่นก็ติดไปเนี่ยติดไปแล้วตัวตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง อยู่นี่ก็เพิ่งเพิ่งผสมไปตัวหนึ่ง มันขึ้น
แสดงว่าคุ้ยเจ้าเทพไมตรีนี่ พี่น้องเกษตรกรเฮาคนที่เป็นเซียนระดับต้นๆแน่นี่ก็สิมักหลายอยู่ได้เนาะอ้ายเนาะ
กะข้าเจ้ากะกะเว้ามาอยู่ครับกะเว้ามาหลายคนอยู่แต่ว่า
แม่นบ่อับ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องครับเบิ่งจังซี่เป็นเป็นคุ้ยที่แบบว่า เบิ่งง่ายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เบิ่งจังได๋ก็งามนะคุ้ยลักษณะเบิ่ง
ก็
แต่ว่าแข้งขานี่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อคุ้ยตัวนี้แข้งขาใหญ่ นะครับผมแล้วก็เนื้อหนังดีนะครับพี่น้องฝากพี่น้องเฮานะครับผมติดตามเจ้าเทพไมตรีอีกตัวหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับต่อไปในอนาคตเพื่อว่าได้เอาไปสนามหน่อยเนาะนะครับผมก็สิได้เอาไป
ครับเร็วๆนี้ก็ถ้าเขาพร้อมอีกจักน้อยครับอีกจักน้อยรออายุจักน้อยก็สิมีโอกาสได้ไปเดินสนามให้พี่น้องได้ ได้ได้เห็นตัวตัวจริงเพิ่นล่ะครับ
ครับผมอ่านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวครูใจพี่น้องเฮาเบิ่งทั้งถ่ายเพิ่นเอาด่านถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งในไอครับผม แต่ว่าเจ้าเทพไมตรีเต็มทุกส่วนเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ไอ้ครับการบริหารจัดการนี่เขาเลี้ยงจังไดไอ้ครับคือจังไดอ้วนคักแท้
ก็เลี้ยงธรรมชาตินี่แหละครับเลี้ยงคือจังไปพี่อุ่นเพิ่นแนะนำมาแหละครับ
ครับผมเพิ่นแนะนำจังไดไอ้เว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังแน่
เลี้ยง กะยามมื้อเช้าก็สิปล่อยปล่อยลงไปลงไปนอนน้ำครับยามมื้อแลง เออยามมื้อเช้าเขาไปลงไปนอนน้ำก็เอากลับขึ้นมานอนพักผ่อนในคอกครับ
ถ่าย ครับ
ยามยามมื้อแลงเขาก็สิปล่อยออกไปอีกแดดอ่อนๆเขาก็จะปล่อยลงไปอีกครับก็กลับขึ้นมานอน
อืม
ก็หญ้าใส่ในไว้ในร่างก็มีอาหารข้นแหน่เสริมอาหารข้นครับ
โอ้เป็นควายที่ถ่ายงามแห้งเนาะ
นิดหน่อย แต่ว่าเขากินส่วนหลายเขาก็กินมันกินหลายอยู่แล้วไหมครับ
ครับผม
มันกินกินยาเก่งครับกินยาเก่ง
เอาถ่ายมาอีกจักยกเบิ่งละไอ้ เอ้าพี่น้องคนกับไม่คุ้ยกับไม่บานนี่ สุดยอดนะครับผมพอพันตัวนี้พี่น้องครับฝากพี่น้องติดตามด้วยพี่น้องครับโอเคไอเอาไว้หันละครับผมเอายกล้อขึ้นเบื้องบานให้พี่น้องเขาเบื้องถ่าย อ่านะครับผมพี่น้องเบื้องถ่ายเพิ่นเป็นคุ้ยผูที่ถ่ายงามนะครับพี่น้องครับ
ถ่ายรูป
อู้ถือว่างามอีดีหน่อยเนาะ ขนาดว่าถึงสองปีได้นี่
กับพัฒนาการของเขากับ จากที่เลี้ยงกับ กับเดือนหนึงก็ได้เฮ็ดฟองไว้ผมก็แปลกใจอยู่เพราะว่า มันมันท้องมันมันตึงออกหลายไหมครับท้ายก็เริ่มเริ่มมานะครับ
ครับผม
ก็เบิ้งไปเรื่อยๆครับจะอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆแหละครับเป็นเดือนเป็นอาทิตย์เป็นยังไป
ติดตามใน Facebook ด้วยเนาะ
ครับติดตามใน
นะครับผม
Facebook ก็ได้ครับ
Facebook นี่เอาห้องไออ่า Facebook นี่คือตัวไหนครับไอครับ
Facebook นี่ของของคู่ดักก็ได้ครับ
ของคุณดักนี่คือ
รามันน้ำพิสัยครับ
รามานำพิสัย
ครับถ้าเป็นเพจกับราเมศฟาร์มครับ
ครับผม ถ้าเกิดว่าพี่น้องเขาอยากติดต่อสอบถามนะครับผมไอครับขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
แม่นครับ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
สามศูนย์ศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับผม
ครับผมนี่ก็คือว่าเป็นอีกเบอร์ส่วนตัวนะครับของไอ้เลยเนาะอ่านะครับพี่น้องครับมาหอดช่วงสุดท้ายนะครับพี่น้องครับครูอยากฝากพี่น้องเฮ้านะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับส่องครูคนเมืองศรีแล้วก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องเจ้าเทพไมตรีนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมไอโดครับ
ครับ
ก่อนเสียมลาพาจากพีจากน้องเฮ้าผมอยากให้ไอโดฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮ้านะครับไอครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องติดตามเทพไมตรีในเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ หนึ่งปีเก้าเดือน อนาคตก็จะเปิดผสมจริงครับเปิดผสมจริงให้ให้พี่ให้น้องเขานี่แหละราคาเกษตรกรครับ
ครับ
แล้วก็จะมีก็จะมีเห็ด เห็ดน้ำเชื่อแบ่งปันพี่น้องนะครับ
ครับผม
จังใดก็ฝากพี่น้อง ติดตามทั้งเพจครูวุฒิทั้งเพจราเมศฟาร์ม ล่าง Facebook ครูดัก รามันน้ำวิสัยน้ำเนยได้ครับ
ครับผมนี่ก็คือเป็นช่องทางในการติดตาม
ครับ
ขอคุ้ยของเฮาเนาะไอเนาะนะครับผมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับไอครับ มื้อนี้นะครับผมพูดกับขอบบุญขอบคุณนะครับผมไอโดและไอดักนะครับผมที่ให้เกียรติส่องคู่วุฒิเนาะได้มีโอกาสนะครับผมมาเปิดคอกเปิดฟาร์มให้พี่น้องเฮาได้หูจักอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผม
ครับ
ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมขอบบุญขอบคุณไอทั้งสองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ